หลายชีวิตอยู่รวมกันในบ้านเล็กหลังอุ่นแห่งนี้ คือบ้านที่โรงเรียนให้เด็กๆจากบ้านแม่โตบนดอยสูงได้มาอยู่เป็นนักเรียนกินนอนและกับการเลี้ยงดูชีวิตรอบๆบ้านอีกนับร้อยให้อยู่รอด คือการเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองตามวิถีของความพอเพียง
อยากให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของการดำรงชีวิต พอดีเด็กพวกนี้เขาสู้
ยิ่งเราเป็นเด็กข้างบนแบบเป็นชนเผ่าแล้ว โอกาสเรายิ่งน้อยต้องทำอะไรที่มากกว่าใครๆ
นอกจากต้องตั้งใจเรียนแล้วเด็กๆยังใช้เวลาเต็มที่กับงานที่ต้องรับผิดชอบรอบบ้านจึงได้รู้ว่ากบพันธุ์ผสมบูฟร็อกปลาดุกอุยไก่พื้นบ้านหรือจิ้งหรีดตัวเล็กล้วนมีรายละเอียดชีวิตที่แตกต่างมีหลายปัญหาต้องแก้เด็กๆจึงค่อยๆเก่งขึ้นจากการลงมือปฏิบัติ
อย่างน้อยนี่เขาได้สัมผัสกับชีวิตจริงเขาต้องรู้อะไรมากกว่าเรียนในห้องอยู่แล้ว
ศึกษาเองครับ แล้วก็ คอยมีพี่เขาแนะนำให้ครับ
เราสามารถพูดแบบมั่นใจเลยว่า กบครับ ถ้าเรามันจะวางขายได้ก็ต้อง8 เดือนขึ้นไปถึง1 ปี
ถ้าเราเก็บความรู้ตั้งแต่ตอนนี้ อนาคตเราก็จะอีกไกลครับ
เวลาทุกวินาทีของเราเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้น
หลังเลิกเรียนที่ดินผืนนี้ยิ่งมีชีวิตชีวาพี่โตลงแปลงน้องเล็กล้างบ่อทุกคนแข่งขันกับการทำหน้าที่ ยังมีเด็กหญิงจากบ้านแม่โตที่อยู่บ้านใกล้ๆมาช่วยกันทำงานทั้งรดน้ำเก็บผักขายได้เงินมาก็เป็นทุนหมุนเวียนต่อ
ลดรายจ่ายของเรามากเลยค่ะ แบบจากที่ต้องไปซื้อผักแต่เราก็ไม่ต้องไปซื้อผักแล้วอะค่ะ
มีคนให้เราเราต้องให้ตอบ
ตรงนี้ผมภูมิใจละ เพราะว่าไม่ได้สอนเฉพาะวิชาการเราสอนในเรื่องของคุณธรรมเข้าไปด้วย
เราเป็นคนที่รู้จักประมาณตนพอตัว
ความซื่อสัตย์นะความเอื้ออาทรทักษะกระบวนการตรงนี้ ไปช่วยในการพัฒนาชีวิตของเขาได้
วันนี้พื้นดินรกร้างเปลี่ยนเป็นเขียวชอุ่มพืชได้เติบโตสัตว์อยู่รอดได้คนจึงดำรงทุกชีวิตได้พึ่งพาพักพิงหายใจร่วมกันบนพื้นดินเดียวกันเป็นห่วงโซ่ที่เกื้อกูลเป็นวงจรที่แข็งแรงยั่งยืนบนวิถีของเศรษฐกิจพอเพียงมีชีวิตจากน้ำพักน้ำแรงของเด็กๆ
มีความสุขนะ ที่ได้เห็นความการเปลี่ยนแปลง นะจากที่มันไม่มีอะไรเนี่ยแล้วตรงนี้มันจะเป็นครูให้กับเด็กก็ถือว่าความสำเร็จในส่วนหนึ่งก็คือทางศูนย์คุณธรรมเนี่ยได้มีส่วนช่วยเรา
คุณค่าของคนมันก็อยู่ที่การกระทำถ้าเราไม่ทำให้ตัวเองมีคุณค่าใครจะเห็นเรามีคุณค่าให้กับสังคมได้อย่างไร นะครับ